สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะ ในวันนี้เราก็จะมาในของกิจกรรมภารกิจล่ารางวัลเจ้าแมวเหมียวนะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นในของวันนี้ก็แนะนำให้เล่นเลยนะ ผมก็จะมาทำการเล่นให้หมด แล้วก็ทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet เลย ผมก็เลยมาทำการอัปเดตว่าใครที่ยังไม่ได้เล่นในของกิจกรรม เนี่ย รับเงินนะครับจากแมวเหมียวเนี่ยที่เรากดลุ้นนะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะคนเก่าคนใหม่เชิญได้หมดเลยนะครับ ก็จะได้รับ1สิทธิ์ในการลุ้นรับเงิน ก็จะเหลือระยะเวลาประมาณ2วันแล้วก็จะเหลือประมาณ1วันนั่นแหละนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นก็แนะนำว่าให้รีบเล่นแล้วก็รีบทำการถอนเงินเลย ด่วนๆเลยนะครับ เพราะ สิ้นปีแล้วนะ ปีหน้าก็คือวันที่1นะครับ ก็จะเป็นเดือนหน้า ภารกิจนี้ก็จะหายไปแล้ว หรือว่ากิจกรรมในการแจกเงินของ True Money Wallet นี้ก็จะหายไปแล้วก็ จะไม่สามารถได้รับเงินละ ใครที่ยังถอนเงินไม่ได้ หรือว่ายังไม่ได้ถอนเงิน เงินก็จะหายไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราทำการ รีบถอนเลยนะครับ มาแจ้งเตือนให้พี่ๆหรือเพื่อนๆทุกท่านที่หาเงินฟรีจากในของกิจกรรม ภารกิจล่า เมียวเหมียวจาก True Money Wallet นะครับ ก็ รีบเลยละกันนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับในของกิจกรรมนี้นะครับ ก็เรียกว่า Coinhunter นั่นเอง ก็ลองมาเล่นกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 22 เซตนะครับ ผมก็เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะ ก็ได้อยู่ประมาณ 309 บาท จริงผมแลกไปแล้ว3ครั้งนะครับ ก็ตรงนี้นะครับประวัติการเล่นนะครับแลกเงิน ตรงนี้ผมก็แลกมาแล้วนะ ก็ได้เงินคือ 300 980 แล้วก็ 80 รวมๆแล้วก็ประมาณ 1,360 บาท ก็ได้เงินจากกิจกรรมจากเงินฟรีนี้แหละ มีคนเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ คือเล่นง่ายๆครับ ไม่ได้ยากนะสำหรับใครที่มีสิทธิ์แล้วยังไม่ได้เล่นก็รีบเลย ส่วนใครที่ ยังไม่มีสิทธิ์ในการเล่นก็เชิญเพื่อนเลยนะครับ สิ้นสุดภายในวันนี้หรือว่าวันที่ 31 นี้นะครับ ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนแล้วนะ น่าจะประมาณเที่ยงคืนกิจกรรมนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีให้เล่นแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ถอนเงินก็ รีบถอนเลย ส่วนการถอนเงินของเขาขั้นต่ำในการถอนเงินในของกิจกรรมนี้ โอ้ได้10 บาทเลยฮะ โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ย10 บาทแล้วอุ้ย ดีนะ ได้ยากนะ ก็รีบทำเลยละกัน ในของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เชิญเพื่อนหรือว่ายังไม่มีสิทธิ์ก็เชิญเพื่อนได้นะ ก่อนประมาณ เที่ยงคืนในของวันที่ 31 นะ ก็จะได้รับ10ก็เล่นปุ๊บถ้าครบ 20 ก็ถอนได้เลยนะ เพราะว่ามันจะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทนะครับ 20 แล้วก็ ถอนประมาณ 20 40 60 80 100 มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ มันนับจำนวนคู่ๆนะครับ มันไม่มี10 30 50 เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันน่าจะมี 20 40 60 80 100 นะครับ120 มันน่าจะมีการถอนประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเลยละกันตอนนี้ผมก็เล่นมานะครับเหลืออยู่ประมาณ20สิทธิ์ในการเล่นนะครับ ก็เล่นไป เดี๋ยวเราทำการเล่นเสร็จปุ๊บดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูว่าเราจะได้เงินประมาณกี่บาทกันแน่นะ ก็เล่นมาสักพักหนึ่ง <laughs> เหมือนว่าจะได้10บาทแค่ตาแรกอันตาเดียวนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วนะฮะ ก็ใกล้ละใกล้ละ ใกล้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมอัดไว้วันที่30นะครับผมลงคลิปประมาณวันที่31ก็ช่วงเช้าๆ 11:30 น.หรือว่า 11 โมงนะ ก็จะลงไวหน่อยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ทราบเนาะก็ 11 โมงเช้านะครับประมาณนั้นนะ โอ้ได้5บาทครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต เล่นให้จบก่อนเลยละกันในของกิจกรรมนี้นะครับเหลือประมาณ18สิทธิ์นะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ก็กดมาแล้วนะเหลือแค่2สิทธิ์สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแลกเงินกันใครที่ดูถึงในนะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามีการแจกอั่งเปานะฮะ แต่จริงๆอ่ะอั่งเปาทุกคนน่าจะกดรับไปหมดแล้วแหละแต่เล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้มากมาย ต้อนรับปีใหม่เลยละกันนะครับแล้วก็ของขวัญจากที่ทุกคนกด มาให้สิทธิ์มาครับ ใครที่ดูช่องผมมาถึงในนะตอนนี้ก็ น่าจะทราบกันนะว่าผมก็มีการแจกอั่งเปาแต่ผมไม่เคยบอกว่าผมแจกเท่าไหร่ เพราะถ้าผมแจกผมก็จะเอาลิงก์อั่งเปาทิ้งในของตรงช่องคอมเมนต์หรือ ในใต้คลิปในของวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไป <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้40บาทไหม <laughs> เลยนิดเดียวครับ40บาท ก็ลุ้นไป นี่ครับลุ้นสัก20ไหม โอ้โห2บาทฮะ โอ้ยเหลือยังขายที่5บาทได้400เลยนะโอ้ย แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์แล้วครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวทำการแลกเงินเลยนะครับก็ แลกไป380บาทเลยละกัน นี่ครับ แลกกันเลยนะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็กดกลับไปหน้าหลักได้เลยตรงนี้ก็แลกเสร็จแล้วเนาะประวัติการเล่นหรือว่าประวัติการแลกเงินต่างๆก็นี่ครับนี่โอ้โห ได้ 1,400 กว่าบาทแล้วนะเนี่ยนะตอนเนี้ย ก็ถือว่าดีครับ ถ้าใครที่มาทันช่วงวันคริสต์มาสในของกิจกรรมนี้ก็น่าจะเล่นในของการันตีได้เงิน5บาท10บาท50แล้วก็20 100เนี่ยก็ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ผมแลกเงินนะมา ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการแลกเงินของผมเมื่อกี้ผมทำการแลกมาแล้วก็มีเงินอยู่ทั้งหมด380 บาทนะฮะ ตรงนี้เห็นไหม ก็ แลกปุ๊บเข้าปักกันเลยนะแต่ถ้าใครที่ไม่แลกนะครับแล้วยังอยู่ในของกิจกรรมถ้ากิจกรรมหมดไป วันที่31ประมาณเที่ยงคืนนะก็ จะไม่ได้เงินแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้แลกก็แลกเลยละกันวันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อแจ้งเตือนเนาะ ส่วนในของอั่งเปานะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอั่งเปาแล้วก็มาแจกอั่งเปาเล็กๆน้อยๆแล้วกันไม่ได้เยอะหรอกนะครับ เล็กๆน้อยๆเป็น กำลังใจของขวัญปีใหม่ ปีใหม่นะกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด subscribe แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย